เธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ตอนนี้มันเป็นเวลาทำงานนะ
ฉันจะทำอะไร แล้วแกเสือกอะไรด้วย แกนึกว่าแกเป็นใครเหรอ ฮะ
รีบเก็บขยะแล้วไปทำงานได้แล้ว
อยากเก็บก็เก็บเองดิ
นี่พวกคุณมาทำอะไรกันที่ห้องตัดต่อ ไม่มีงานได้ทำหรือไง
เออคือว่า
ไม่เป็นไรชม ฉันช่วยเธอเก็บนะ ฉันบอกเธอแล้วไม่ใช่หรอว่า อย่ากินขนมเวลางาน
นี่คุณแอบกินขนมในเวลางานเหรอ แล้วคุณดาวเขาก็เป็นพนักงานใหม่ คุณให้เขามาเก็บขยะให้คุณได้ยังไง
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรค่ะบอส ฉันเต็มใจช่วยชมพู่เก็บขยะที่ชมพู่ทิ้งค่ะ
คุณเนี่ยนะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ยังจะเถียงอีก
อย่าด่าชมเลยค่ะบอส ฉันเต็มใจช่วยชมพู่เก็บจริงๆ เดาว่า วันหลังชมพู่คงไม่กล้าแอบกินขนมอีกแล้วค่ะ
เอาล่ะ อย่าให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคุณชม เวลางานก็ต้องทำงานไม่ใช่มาแอบกินขนมแบบนี้ คุณดาว ขอบคุณคุณมากเลยนะที่คอยเป็นหูเป็นตาให้ผม
ค่ะบอส
มาครบกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ามากันครบแล้วคุณดาว เอาเอกสารหัวข้อการประชุมแจกให้ทุกคนหน่อย
ค่ะบอส นี่เธอทำอะไรของเธออะชม ถ้าเธอไม่อยากดูเอกสารที่ฉันเป็นคนเตรียม เธอก็บอกกันตรงๆสิ เนี่ย ฉันอุตส่าห์เตรียมมาตั้งแต่เมื่อวานเลยนะ
ฉันเปล่านะคะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะคุณชม คุณดาวเอาเอกสารให้คุณคุณก็รับดีๆสิ นั่งลงเดี๋ยวนี้ คุณนี่มันยังไง นับวันยิ่งปีกกล้าขาแข็ง
ไม่เป็นไรค่ะบอส อย่าว่าชมเลยนะคะ ชม วันหลังถ้าฉันทำอะไรให้เธอไม่พอใจ เธอก็บอกกันได้นะ
คุณเห็นไหมคุณชม ขนาดคุณกลั่นแกล้งคุณดาว เขายังดีต่อคุณเลย ผมว่า คุณต้องปรับปรุงตัวแล้วนะ เอาล่ะ ประชุมกันต่อได้แล้ว
ไงชม นึกไม่ถึงเลยนะว่าบอสจะเกลียดแกขนาดนี้ แค่ฉันเล่นละครนิดๆหน่อยๆบอสก็เข้าข้างฉันใหญ่เลย ฉันว่านะ แกต้องหางานใหม่แล้วล่ะ
นี่เธอต้องการอะไรจากฉันกันแน่
ต้องการอะไรจากแกอย่างนั้นเหรอ ฉันก็ต้องการให้แกออกไปจากบริษัทนี้ไงล่ะ แกทำให้ฉันได้ไหมล่ะ
นี่มันจะเกินไปแล้วนะดาว
โอ๊ย เธอผลักฉันทำไมอ่ะชม มีอะไรไม่พอใจก็คุยกันดีๆได้นี่
อะไรของเธอเนี่ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคุณดาว
เออ ไม่มีอะไรค่ะบอส พอดีว่าฉันกับชมเรามีปัญหากันนิดหน่อย เขาก็เลยผลักฉัน แต่ บอสไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันเคลียร์ทุกอย่างเองได้ค่ะ
มีอะไรก็คุยกันดีๆสิ ทำงานที่เดียวกันแท้ๆ ไม่เห็นต้องลงไม้ลงมือกันเลย ลุกขึ้นก่อนเถอะคุณดาว
ขอบคุณค่ะบอส
บอสคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรดาว
คุณเงียบไปเลย สงสัย ผมต้องจัดการขั้นเด็ดขาดแล้วล่ะ คุณดาว
ค่ะบอส
ผมขอไล่คุณออก
นี่มันหมายความว่ายังไงคะ ทำไมบอสถึงไล่ฉันออกคะ
คุณอย่าบอกนะ ว่าที่ผ่านมา ผมจะเชื่อคุณ ผมไม่ได้โง่นะ ที่ผมเข้าข้างคุณ เพราะผมเห็นว่าคุณเป็นพนักงานใหม่ ผมก็เลยอยากให้โอกาสให้คุณปรับปรุงตัว แต่นึกไม่ถึง คุณไม่ปรับปรุงตัวไม่พอ คุณยังทำตัวน่าผิดหวังอีก
ฉันเปล่านะคะ อีนี่มันแกล้งฉันจริงๆ
พอเหอะ ถ้าลูกไม้ตื้นๆของคุณมันหลอกผมได้ ผมก็คงไม่มายืนจุดนี้ได้หรอก คุณออกไปเถอะ อ๋อ ผมลืมบอกไป คุณเล่นละครได้ห่วยมาก ที่หลัง อย่าหาทำ